สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวฮาคุบะจังหวัด nagano ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็น one day trip ช่วงเดือนตุลาคมที่เราจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีทั้งภูเขาและหิมะเลย ไปเดินเทรคชมวิวภูเขาหิมะที่ระหว่างทางเต็มไปด้วยหิมะแน่นๆฟูๆ มองไปทางไหนก็ขาวไปหมด และไฮไลท์คือบึงฮัปโปะที่อยู่บนยอดเขาค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลย เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2566 เราได้เดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาค่ะ เป็นทริปใบไม้เปลี่ยนสีที่เราตั้งใจจะไปคามิโคจิ โดยเราพักที่เมืองมัตสึโมโตะด้วยกันทั้งหมด 3 คืน แต่มีอยู่ 1 วันที่เราไม่รู้จะไปที่ไหนดีแบบใกล้ๆ เราเลยเลือกมาฮาคุบะค่ะ การเดินทางมาฮาคุบะก็สะดวกมากๆ เราใช้ JR East Pass nagano Niigata Area ซึ่งสามารถใช้ขึ้นรถไฟ JR จากมัตสึโมโตะมาถึงฮาคุบะได้เลย รายละเอียดใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โชคดีได้เจอกับพี่คนไทย2คนเลยได้นั่งรถไฟมาด้วยกัน แล้วก็ได้หารค่าแท็กซี่จากสถานีรถไฟฮาคุบะไปฮัปโปะกอนโดล่าสเตชันเพื่อจะขึ้นกระเช้าไปยังบึงฮัปโปะกันต่อด้วยค่ะ
แล้วมันจะหนาวไหมเนี่ย
1 องศา
หนูนั่งดูCCTV ทุกวัน
หรอ เพราะว่าวันที่ไปคามิโคจิมันหนาวมากเนี่ย แล้วรู้สึกแบบเว้ยไว้ใจค่ะเดี๋ยวจะขึ้นข้างบนแล้วเราจะไหวไหมเนี่ยเคยคิดอยู่ว่า เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเดินลงเลย
ตอนคามิโคจิก็ทั้งลมทั้ง
เออเพราะไปตอนคามิมันทั้งลมทั้งฝน
อะไรอะฝน
พรุ่งนี้ครับ
น่าจะอากาศดีค่ะ ตอนพี่ไปมันฝนพอดีเมื่อวันเราไปเมื่อวันเสาร์เนาะ
อืมใช่
พอมาถึงเราก็ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าแบบไปกลับ ต้องเก็บตั๋วให้ดีนะคะทุกคน ขากลับเขาจะตรวจตั๋วอีกรอบด้วยนะ หน้าสถานีกอนโดล่าจะมีร้านอาหารที่เปิดเช้าอยู่ ใครยังไม่ทานข้าวเช้าก็แวะทานก่อนได้ค่ะ เดินเข้าไปขึ้นกอนโดล่าจะผ่านร้านขายของต่างๆ ใครอุปกรณ์อะไรไม่ครบที่นี่ก็พอมีให้เลือกอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
เอนทรานซ์อยู่ทางนี้
เดี๋ยวซื้อกันกดไม่แล้วค่ะ
ไปกันค่ะ เราจะขึ้นกระเช้าทั้งหมด 4 ต่อ โดยมีกอนโดล่าที่ระยะทางยาวที่สุดใช้เวลาประมาณ 20 นาที จากนั้นจะเป็นฮัปโปแอลไพน์หรือสกีลิฟต์ที่ต้องนั่งอีก 3 ต่อค่ะ
ไป
งั้นจะวู้ มีเสียวเขา
ใครขอนั่งไปละ
แค่เดิน2 ชั่วโมงครึ่งเดินแค่ชั่วโมงครึ่งเองดูผิด
แป๊บเดียว
ไทยกลับดีกว่า
บอกเลยว่าวิวระหว่างทางกอนโดล่าสวยที่สุดแล้ว โชคดีมากๆที่เราไปทันเห็นใบไม้เปลี่ยนสีทั้งภูเขา ยิ่งสูง ยิ่งสวย ยิ่งเห็นวิวมุมกว้างมากขึ้น ใครมีเวลา1วันยังไม่รู้จะ plan ไปไหนดี อยากให้เพิ่มฮาคุบะไปอีกหนึ่งที่นะคะ สวยมากจริงๆค่ะทุกคน
ว้าว
ฝั่งนี้สวยมากเลย เมเปิลสวยมาก แดงฉ่ำมาก
ว่าเรานั่งอย่างเงี้ยแหละที่จะทำให้น่ากลัว ว้าว
อุ๊ยฝั่งนี้สวยมากเลย
เรากำลังอึ้งอยู่
สวยเนาะ ทัศนียภาพสวยมากๆเลย แล้วเราก็เห็นเมืองฮาคุบะทั้งเมืองอ่ะ
รถไฟอยู่ตรงไหน
เห็นเมืองฮาคุบะแล้วก็เห็นตรงแม่น้ำอันนั้น โห สวยมากเลยอ่ะ มันสวยขนาดนี้ เป็นไงบ้างคะ
เย็นเลย
ตอนนี้ลงกอนโดล่าแล้ว วันนี้แบบ
เอ้ย
เขาบอกเมฆมากแต่ว่า
นะครับตอนนี้เรากำลังขึ้น Alpine Lift ใช่ไหม
ใช่ใช่เรากำลังจะไปขึ้นอัลไพน์ลิฟต์ไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวยมากๆเลย ดูสิวันนี้อาจจะเมฆมากไปหน่อยนึง
หลังจากลงกอนโดล่าเราจะต้องขึ้นลิฟต์สกีต่ออีก2ครั้งค่ะ และวิวตรงนี้สวยมากค่ะ ขอแวะถ่ายรูปกันนิดนึงนะ ช่วงเช้าวันนี้เมฆมาก ฟ้าครึ้มไปนิดนึง อากาศระดับความสูงนี้ถือว่าหนาวเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนบ่ายคนละเรื่องเลย รอดูกันนะคะ
หนักมากเลย
เสื้อแดงสวย
ตรงนี้คือป้ายจุดที่เราจะขึ้นกอนโดล่า เอ้ย ขึ้น Alpine Lift จุด แรก
Alpine Quad Lift
Alpine จะมี2จุด ทางนี้สวยมากเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้น Alpine Lift กัน
โทรศัพท์ให้
การขึ้นสกีลิฟต์ต้องเก็บของให้ดีนะคะทุกคน ถ้าของหล่นห้ามลงไปเก็บเด็ดขาด และใครขายาวก็ระวังขากันด้วยนะ
อยู่ที่ Alpine Quad นะคะ แล้วดูวิวฝั่งนี้สวยมากๆ
พอขึ้นมาถึงตรงนี้เราจะเจออาคารที่เคยใช้การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวเมื่อปี 1998 ด้วยค่ะ วิวภูเขาหิมะตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราได้เห็นแบบใกล้ขึ้น สวยยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ
สวยมากๆ
เราใช้เวลาเดินถ่ายรูปอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลยค่ะ เกือบลืมไปแล้วว่ายังมีสกีลิฟต์ให้ขึ้นอีก ต้องรีบไปต่อกันแล้วค่ะ
รถไฟถึงลง
ยิ่งสูงขึ้นสกีลิฟต์ก็ยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆค่ะ แอบปวดคอนิดนึงนะ แต่พอยิ่งสูงวิวก็ยิ่งสวยมากค่ะทุกคน
ขา
อะไรพูดแล้วตกใจนะ วันนี้เมฆเยอะอะ เมฆเยอะมากๆเลย สวยมากถ้าเมฆเยอะแบบนี้ก็จะถ่ายเห็นแต่สีขาว
หลังจากลงสกีลิฟต์ตัวสุดท้าย เราจะต้องเดินเทคต่อระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร ไปยังบึงฮัปโปะกันต่อค่ะ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันนานแค่ไหนก็กะเวลากันเอานะคะ ทางเดินช่วงแรกๆ เป็นทางริมเขาไม่มีอะไรกั้นทางเดิน ระมัดระวังกันด้วยนะ แต่ทางค่อนข้างกว้างและมีหินทำเป็นทางไว้ให้ เดินไม่ยากค่ะ
นี่คือเรามา วันที่ 23 ตุลา หิมะตก น้ำแข็งละลายด้วยตอนนี้ ทางก็จะแฉะๆหน่อย แล้วก็ ระหว่างทางก็จะเห็นภูเขาหิมะ ด้วย แล้วก็เห็น ต้นไม้เปลี่ยนสีอ่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมกับวิว ภูเขาลูกนี้นะใบไม้เปลี่ยนสี เลี้ยงมาอีกหน่อยก็คือเป็นภูเขาหิมะ โอ้สุดยอด พอแล้วไปกันต่อ นะคะไปกันต่อค่ะ ทางเดินก็ไม่ยากขนาดนั้น มันเดินแบบแค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าตรงไหนที่มีน้ำแข็งก็อาจจะต้องระวังนิดนึง พอสายๆตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าๆหิมะก็เริ่มละลายออกไปเยอะ พอมีแดดก็อุ่นขึ้น พอไม่มีแดดก็หนาว
ระหว่างทางตรงนี้เดินชิลมากเลยค่ะ วิวระหว่างทางก็สวย อากาศหนาว ไม่มีแดด ไม่เหนื่อยเลยค่ะทุกคน
ไหวไหม น้ำแข็งละลายลงไปเยอะพอสมควรแล้วนะเนี่ย แต่ว่าข้างทางก็ยังมีหิมะให้เห็นอยู่ หิมะตกเป็นพักๆ ไปกันต่อเร็ว ไปกันต่อเร็ว
And I really wonder why I fool myself again and again. 'Cause I sit here crying when you're out with someone else. And I want you here with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care.
ไปถ่ายตรงนี้นะคะ
ใช่อยู่
เราจะขึ้นไปตรงนู้นอ่ะ ยังอีกไกลมากๆ โห เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นเจอแบบเนี้ย เราก็คิดว่าจะเจอต้นไม้แดง
For you. I'm here, and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too.
ทุกคนมันสวยมาก มัน ยิ่งใหญ่อลังการ
暑い。暑い。
I know you said you wanna go later, you wanna go. And when you're coming back, I'll be holding you in my arms again. 'Cause I feel more alive whenever you are close to me. And I want you here with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'm here, and I'll be waiting for you.
อืม
I will get through
ของโคน
till you love me too. I know you said you wanna go later, you wanna go. You said you wanna go, and now you wanna call. And now that I'm feeling low, I ain't got nobody to hold. I'm here, and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go later, you wanna go.
ๆโคตรสวยเลย ทางมันเป็นอย่างนี้ แฉะมาก ลื่นด้วย มันไม่เหนื่อย เขาว่ามันไม่เหนื่อยแล้วเนอะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแล้ว เดินแต่ว่าแค่ต้องระวังลื่น แล้วก็แฉะ ทั้งลื่นทั้งแฉะมากๆ
ตอนนี้เราน่าจะเลยครึ่งทางแล้วค่ะ ขึ้นไปอีกนิดจะเจอแท่นหิน แสดงว่าใกล้ถึงบึงฮัปโปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ 2,600 เมตร อีก 300 เมตรเราจะไปบึงฮัปโปกัน แฮ่ บรรยากาศบึง บรรยากาศรอบๆนะคะ
เดินไปแล้ว
ทางไม้ตรงนี้ก่อนถึงบึงฮัปโปะเป็นวิวที่ตราตรึงใจเรามากเลยค่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ถ่ายรูปยังไงก็ไม่สวยอลังการเท่าของจริง บอกเลยว่าขาวแสบตาสุดๆไปเลย
เราจะเดินลงไป ข้าง บน ทางนี้ค่ะ ว่ามันสวยมาก นี่คือยังไม่ถึงบึงฮัปโปะเลย เรากำลังเดินไปบึงฮัปโปะ นี่คือวันที่ 23 ตุลาคม 2566 เอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว หิมะลงหนาเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ หนามาก อุ๊ยอุ๊ยตรงนี้ลื่น ลื่นน้ำแข็ง
เราไม่มีไม้จริง
ขากลับใช้ไม้ไหม <laughs> น้ำเป็นน้ำแข็งเลยอะ เนี่ย น้ำเป็นน้ำแข็งเลย เฮ้ยตรงนี้ลื่น เนี่ยควรใช้รองเท้าตะปู ลื่น ลื่นจริงๆ ว้าว บึงฮัปโปะถึงแล้ว ถึงแล้ว อ๋องง อีกนิดนึง ว้าว โอ้ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ สวยมาก สวยมาก
บึงฮัปโปะตั้งอยู่ที่ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า 2,000 เมตร ในเทือกเขาเจแปนแอลป์ ไฮไลท์ของบึงฮัปโปะคือวิวภูเขาที่สะท้อนน้ำ ทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆค่ะ ประมาณเที่ยง เมฆก็เริ่มจางลง แดดเริ่มโผล่มาให้เราเห็นแล้ว ท้องฟ้าสีฟ้าเริ่มเปิด เราเลยหาที่นั่งกินข้าวปั้นที่พกมาสักหน่อย แดดแรงสะใจมากค่ะทุกคน แต่สวยมากจริงๆ วิวที่สวยที่สุดเราคิดว่าจุดนี้ค่ะ เดินข้ามฝั่งมาอีกหน่อย เราจะเห็นภูเขาที่สะท้อนน้ำชัดขึ้น สวยอลังการ คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาจริงๆค่ะทุกคน ถึงเวลาต้องโบกมือลาบึงฮัปโปกันแล้ว ขอยกให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ประทับใจที่สุดในทริปใบไม้เปลี่ยนสีนี้เลยค่ะ ทางเดินไม่ยาก มือใหม่ก็เดินได้ แต่ถ้าเจอหิมะก็ควรเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทริปฮาคุบะของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปไหนกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ
อย่างลื่นเลย อย่างลื่น ลื่นทั้งแฉะ ทั้งเปียก โอ้ยลื่น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหยียบหิน เหยียบหินได้ตรงนี้ไม่ลื่น เฮ้ย แย่แล้ว มันเป็นหลุม อืม
どんどん広くなる。大丈夫よ。